คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบังออนโพธิศรีปัทมากุล ศรัทธาของคุณพัฒนันพ้นภัยศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันสร้างมหากุศล ให้ธรรมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธรรมะเป็นทานร่วมกันในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณบุญยิ่งเนนจิบให้คุณบังออนโพธิศรีปัทมากุล ให้คุณพัฒนันพ้นภัยให้คุณสุชาดาโพเงินทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธรรมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรม ศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับผิดชอบภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธรรมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
นะฮะตั้งใจ แม้จะห่างไกลพระพุทธเจ้าสักเท่าไรก็ตาม นะฮะแล้วยังมีโอกาสทันพระพุทธเจ้าองค์นี้ไม่ทันที่ก็ทันองค์หน้าอย่างน้อยพระพุทธเจ้าก็แต่งตั้งธรรมกวินัยไว้ให้เราอุ่นอกอุ่นใจแล้วนะฮะถึงจะไม่เจอรูปกายพระพุทธเจ้าก็ยังเจอตัวแทนพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าตั้งไว้อย่างแน่นอนเลยนะครับพุทธปฏิมายังไม่แน่กับสิ่งที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้นะครับใช่ไหม อ้าวตกลง ยัมปิฉังนรภาติตัมปิทุกขัง ท่านผู้ชมครับ ขันธ์ห้านั่นเองที่ปรารถนาสิ่งใดและไม่ได้สมความปรารถนาไม่ใช่เรานะฮะ ขันธ์ห้ามันตั้งความปรารถนาอยากได้ทำไมขันธ์ห้าตั้งความปรารถนาอยากได้ล่ะฮะเพราะขันธ์ห้ามันมีกิเลส ขันธ์ห้ามันมีกิเลสมันจึงตั้งความปรารถนาอยากได้ลาภอยากได้ยศอยากได้ชื่อเสียงอยากได้ความสุขขันธ์ห้าทั้งนั้น ถ้าเราปลงใจอย่างนี้ได้นะครับ อ่าปลงซะ ปลงซะ ปลงอะไรครับ ปลงเรา ตัวเราของเราพอปลงออกแล้วเนี่ย มันก็เหลือ เหลือเตาตั้งอยู่ เอ้า ใช่ป่ะ มีเตากับหม้อตั้งอยู่บนเตาอ่ะ ใช่ไหมปลงก็คือยกออกใช่ไหมฮะ พอยกหม้อออกจากเตาแล้วเหลืออะไรฮะก็เหลือเตาตั้งอยู่ใช่ไหมเนาะ ไม่คิดอะไรมากมายเนาะ อ่ะเฮ้ยปลง ปลงก็คือยกออก นะปลงแล้วเหลืออะไรตั้งอยู่ก็เหลือเตา อันเนี้ยปลงเราออกเหลืออะไรฮะเหลือขันธ์ห้า เออเราเนี่ยมันตั้งอยู่บนขันธ์ห้า เออเราเนี่ยบังขันธ์ห้าจนกระทั่งไม่เห็นขันธ์ห้าไอ้นั่นยกขันธ์ห้าออกซะเหลืออะไรครับ เหลือ ยังมีเราอยู่แหละไข่เนาะ ยังเหลือเราอยู่แหละเออยกเราออกยังเหลือเราอยู่แหละก็แสดงยกมาไม่หมด <laughs> ยกให้หมดสิ ยกเราออกให้หมดก็เหลือแต่ขันธ์ห้า นั่นเมื่อยกเราออกเหลือขันธ์ห้านั่งขันธ์ห้านอนขันธ์ห้ายืนขันธ์ห้าเดินขันธ์ห้าร้องไห้ขันธ์ห้าเสียใจของห้าวิ่ง ใช่ไหมล่ะ ขันธ์ห้าอ่านหนังสือขันธ์ห้าสวดมนต์ ยกออก ยกเราออกก็เหลือแต่ขันธ์ห้า แหมตอนคิดถึงตอนที่ผมสอนวิปัสสนาที่สำนักอะ อาซิมอะอาซิมอะ ลูกชายเข้าไปปล่อยไว้ที่สำนัก ใช้คำว่าปล่อยนะครับ เพราะแกขับรถไปแล้วลูกก็ขับเลย แม่ก็แกแล้วไม่ทำอะไรอ่ะโน่นไปช่วยมัดอะไรกล้วยไม้ ปลูกหอมปลูกกระเทียม นานหลายเดือนครับ แต่ทุกครั้งนะที่ผมไปจัดปฏิบัติลูกก็ต้องพาไปส่งเพราะแม่อยากไปฟัง วันหนึ่งแกก็ไปนั่งนั่งพิงเสาอยู่ เหลือไปเห็นแล้ว เออใจนี่ก็อยากให้ อาซิมเนี่ยแกรู้ความเป็นจริง นะก็เลยจัดวิปัสสนาใส่ไว้ ฉบับย่อๆผมก็บอกอ้าวเรื่องเรียนวิปัสสนาเนี่ย ฉบับย่อเลยนะ หากระดาษแผ่นโตๆสักแผ่นเขียนไว้เลย นั่งก็ไม่รู้ว่าใครนั่งโง่เขียนไว้เลยฮะ สองนั่งก็รู้ว่าเรานั่งมีสติแต่ขาดปัญญา สามนั่งก็รู้ว่าเป็นรูปนั่งมีทั้งสติและมีทั้งปัญญาอาซิมเอาข้อไหน ข้อที่หนึ่ง ก็ตอบเลยนะเอาข้อที่หนึ่งเห็นไหม เพิ่งมาฟังวันนี้ขออภัยเพิ่งมาฟังวันนี้ ก็ยังเอาข้อที่สามเมื่อกี้ผมพูดผิดเอาข้อที่สาม นั่งก็ไม่รู้ว่าใครนั่ง โง่ ลองไปที่ฮะไปเขียนไว้ที่บ้านเรา จะเอาความเป็นจริงนะฮะ นั่งก็ไม่รู้ว่าใครนั่งโง่ นั่งก็รู้ว่าเรานั่งมีสติแต่ขาดปัญญา นั่งก็รู้ว่าเป็นรูปนั่งมีทั้งสติมีทั้งปัญญาอาซิมเอาข้อไหนเอาข้อสาม นี่ไง เพิ่งมาเรียนวันนี้แกยังเลือกได้ว่าเอาข้อสาม และเราแล้วฮะเรียนมาตั้งหลายวันยังไม่เอาข้อไหนดี สู้อาซิมไม่ได้ <laughs> ทำไมล่ะครับ ปลงสิครับ ปลงคือยกยกเราออกซะ ความเป็นจริงมีแค่ขันธ์ห้าครับ และความเป็นจริงนี้พระเจ้าแสดงไว้กี่ปีแล้วครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ กว่าปีเก้าสิบเก้าปีแล้วนะฮะ นะ นี่ครับ และเราไม่ยอมเรียนความเป็นจริงก็เลยไม่รู้ความเป็นจริงเมื่อไม่รู้ความเป็นจริงก็มีเรานั่งเรานอนเรายืนเราเดินเราเกิดเราแก่เราเจ็บเราตายถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นการที่เราเรียนมาว่าเราเกิดเราแก่เราเจ็บเราตายการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์ก็ยังไม่พ้นเรา ก็ยังคิดว่าเป็นเราเนี่ยเกิดเราแก่เราตาย ถ้าพระพุทธเจ้ารู้ได้แค่นี้ผมว่าไม่ต้องมีพระพุทธเจ้าเราก็รู้กันมาก่อนอยู่แล้วจริงไหมครับ จริงไหมฮะ มีบ้างใครรู้ว่าใครไม่รู้ว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์ พุทโธนั่งก็โอยลุกก็โอยโอยมาก่อนพระพุทธเจ้าเกิดอีกใช่หรือเปล่า นั่งก็โอยลุกก็โอยอ่ะ จนเขาไปประพันธ์นั่งก็โอยลุกก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสร ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราเรียนธรรมะ นะเรียนตามพยัญชนะ กับเรียนตามเหตุผลด้วย อย่าเอาชนะอย่างเดียวอย่าเอาพยัญชนะอย่างเดียวต้องเอาเหตุผลด้วยครับ นะต้องเอาเหตุผลด้วย อ้าวตรงนี้ เรามักจะทิ้งไม่ได้หยิบยก เรามักจะทิ้งไม่ได้หยิบยกขึ้นมา นอกจากที่เราจะรู้และก็เข้าใจไม่ถูกต้อง ว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์ และเราก็ยึดว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์แต่เราไม่ได้มาเน้นตรงที่สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไม่ได้หยิบจ้องมาเรียนเลย โดยย่อแล้วเนี่ยเห็นไหม โดยย่อแล้ว ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ โดยย่อแล้วขันธ์ห้าเป็นทุกข์ การยึดขันธ์ห้าจึงเป็นทุกข์ นี่ครับ พระพุทธเจ้าเป็นผู้อธิบายนะฮะ เวลาเราดูในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรบาลีไม่มีปัญหาแต่คำแปลมีปัญหา อย่างเช่นพระไตรปิฎกฉบับ ฉบับของกรมการศาสนา ทุกข์ นะฮะ ทุกข์คือของจริงมีจริง แล้วก็ไปการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์เลยอ้าวทุกข์แปลว่าของจริงมีจริงจึงเรียกว่าทุกขอริยสัจจะตกลงยังไม่รู้ทุกข์คืออะไร เอาทุกข์คงไว้ อริยะของประเสริฐและมีจริงก็แปลทุกข์เป็นของประเสริฐมีจริงเลยยังไม่รู้ว่าทุกข์คืออะไรอันนั้นคือพระไตรปิฎก ฉะนั้นเราต้องตีความว่าทุกขะตัวนี้หมายถึงขันธ์ห้าซะ แล้วเราก็จะได้ของจริงรู้จริงเข้าใจตามความเป็นจริงแล้วจะมาลงล็อกตรงที่สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาแปลว่า โดยย่อแล้วนั่นหมายถึงที่กล่าวมาทั้งหมดโดยย่อแล้วก็คือ สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาขันธ์ห้านั่นเอง เป็นทุกข์การยึดขันธ์ห้าจึงเป็นทุกข์ ลงเถอะครับเอาเราออกซะ ทุกข์ทั้งหมดนั่นก็คือเป็นของขันธ์ห้า ทุกข์ทั้งหมดนั่นก็คือขันธ์ห้า นอกจากขันธ์ห้าไม่มีอะไรทุกข์หรอกครับ นอกจากขันธ์ห้าไม่มีอะไรเป็นทุกข์หรอกครับ นาให้เข้าใจอย่างนี้ อ้าวตกลง เราได้เรียนทุกขะ อริยสัจจะ ของจริงและก็มีจริงพระพุทธเจ้าตรัสไว้ยึดบาลีเป็นหลักนะครับ นะ ต่อไปครับ สรุปแล้วนะฮะเรารู้จัก อริยสัจจะข้อที่หนึ่งแล้วนะครับ เรารู้จักอริยสัจจะข้อที่หนึ่งแล้วนะครับ อิทังทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขาพยาธิปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิยหิปโยโคทุโขยัมปิชังนลภาติตัมปิทุขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ทั้งหมดนี้ เป็นการกล่าวถึงขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ขันธ์ห้านั่นเองที่เป็นตัวทุกข์ นะให้เราเข้าใจในทุกขอริยสัจจะหมายถึงขันธ์ห้า นั่นเองครับ และบอกกันไว้ซะก่อน ขันธ์ห้าที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนั่นคือ ผลนะฮะ ขันธ์ห้าทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนั่นคือผลนะครับ รูปขันธ์ก็เป็นผลเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็เป็นผล เป็นผลที่เกิดมาจากเหตุ นี่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ฉะนั้นเราเรียนรู้ ทุกขอริยสัจจะก็คือเราเรียนผลซะก่อน ขันธ์ห้าที่มีอยู่นี้คือผล ฉะนั้นเรามองเห็นกันเนี่ยเห็นผลนะ ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะที่เรามองเห็นกันเนี่ยเป็นผล ที่ได้ยินนี่ก็เป็นผล ที่ได้รับกลิ่นนี่ก็เป็นผลที่รับรสนี่ก็เป็นผลรับการสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็เป็นผล ให้เราได้เข้าใจก่อนขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้า เป็นผลอันเกิดจากเหตุ จับหลักไว้นะฮะไม่มีการเกิดขึ้นลอยๆแล้วครับ ไม่มีการเกิดขึ้นลอยๆสภาพของขันธ์ห้า มีเหตุให้เกิดจับหลักไว้ตรงนี้และเหตุอะไรให้เกิดนะครับดูครับ พระพุทธเจ้าแสดงทุกขะ สมุทัยอริยสัจจะให้เราได้ทราบเหตุให้เกิดขันธ์ห้า นะ พระพุทธเจ้าแสดงทุกขะสมุทัยอริยสัจจะ ทุกขะคือขันธ์ห้าจำไว้เลยนะฮะ สมุทัยะแปลว่าเหตุให้เกิด ทุกขะคือขันธ์ห้าครับ สมุทัยะแปลว่าเหตุให้เกิด อริยะแปลว่าประเสริฐ สัจจะแปลว่าจริง สัจจะแปลว่าจริง พระพุทธเจ้าแสดงธรรมะกับมนุษย์แสดงผลก่อน นี่ครับขันธ์ห้าเป็นผลอันเนื่องมาจากเหตุเหตุให้เกิดขันธ์ห้าคืออิทังโคปนภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เหตุให้เกิดทุกข์ ประเสริฐแล้วก็มีจริง เหตุให้เกิดทุกข์ประเสริฐแล้วก็มีจริงเหตุให้เกิดทุกข์ในที่คืออะไรครับเหตุให้เกิดขันธ์ห้า เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือเหตุให้เกิดขันธ์ห้านะ นี่คือเราจะต้องเรียนกันอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์คือเหตุให้เกิดขันธ์ห้า ไม่ใช่เหตุให้เกิดอย่างอื่นนะครับเหตุให้เกิดขันธ์ห้านะ อ้าว ในส่วนของบาลีต่อไปครับยายังตัณหายะโปโนภวิกานันทิราคะสัคตาตัตระตัตราพินันทินี คือตัณหา ตัณหา เหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหา ตัณหานี่แหละครับทำให้มีภพใหม่เกิดพร้อมกับความกำหนัดเกิดความพอใจนี่คือตัณหานะ นะ ความเพลิดเพลินในกามอารมณ์เนี่ย ตัณหาครับ ในธรรมจักรกัปปวัตนสูตรแสดงถึงตัณหาเป็นเหตุให้เกิดขันธ์ห้า ตัณหาเป็นเหตุเกิดขันธ์ห้า และถ้าเราศึกษาโดยนัยยะของเหตุผล ลำพังตัณหาเกิดไม่ได้ ตัณหาจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีอวิชชาเป็นปัจจัย ความนี้ต้องเรียนพระอภิธรรม และเราก็จะได้แตกฉานในพระสูตร ว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะในส่วนที่หยาบก่อน แสดงธรรมะในส่วนที่ละเอียดทีหลังครับ ฉะนั้นตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดขันธ์ห้า แล้วตั้งคำถามแล้วตัณหา เกิดจากอะไร ตัณหาเกิดจากอวิชชาครับ เพราะไม่รู้จึงหลงยินดีติดใจเพราะไม่รู้จึงปรารถนาจึงอยากได้เพราะไม่รู้จึงติดใจความปรารถนาต้องการ ให้อารมณ์นั้นมาตอบสนองความต้องการนี่คือเป็นลักษณะของตัณหาล้วนมีอวิชชา ล้วนมีอวิชชาไม่รู้ความเป็นจริงอยู่เบื้องหลังของตัณหา เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเนี่ย ถ้าไม่เรียนก็ไม่รู้ ว่าขันธ์ห้าที่ได้มาเนี่ยได้มาเพราะมีอวิชชากับตัณหาสร้างมา เราได้ขันธ์ห้ามาชุดหนึ่ง แทนจะรู้ว่ามันเป็นขันธ์ห้ากลับไม่รู้ว่ามันเป็นขันธ์ห้า นอกจากไม่รู้ว่าเป็นขันธ์ห้าแล้วยังไม่รู้อะไรเป็นเหตุให้เกิดขันธ์ห้าอีกด้วย นะ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราถ้าขาดพระพุทธเจ้า ขาดธัมมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ขาดการเรียนรู้หรือฟังธัมมะจากคำสอนพระเจ้า เราจึงอยู่ในฐานะมืดมน แล้วก็มัวเมา ผมเคยพูดอยู่เสมอนะฮะถ้าชีวิตเรา ยังตกในความมืดมนอนธการไม่รู้ความเป็นจริงเมื่อมีความทุกข์ไหลมาท่วมทับก็จะแก้ไขปัญหาที่ทุกข์ไหลมาท่วมทับด้วย ทำร้ายผู้อื่นบ้าง ทำร้ายตนเองบ้าง แก้ไขปัญหาความทุกข์ด้วยน้ำตาบ้าง ด้วยการประทุษร้ายผู้อื่นบ้าง นั่นคือชีวิตที่ตกอยู่ในความมืดมน เราจะเห็นว่าบางคน นะฮะนิยมการฆ่าตัวตาย สารพัดรูปแบบ นั่นคือชีวิตที่ตกอยู่ในความมืดมนอนธการหาทางออกไม่ได้ก็อัตตวินิบาตฆาตกรรมฆ่าตัวเองบ้างฆ่าผู้อื่นบ้างคิดว่าถ้าฆ่าตัวเองเสียได้ก็หมดทุกข์ หรือไม่ก็ฆ่าคนนั้นน่ะจะได้เราจะได้หมดทุกข์ นั่นคือการแก้ไขปัญหาทุกข์ด้วยมืดมนอนธการ แม้มีความสุข ก็มัวเมา ไม่รู้ความเป็นจริงว่าสุขนี้เกิดจากอะไร มัวเมาไปตลอดชีวิตก็มีมัวเมาไปครึ่งอายุก็มีมัวเมาไประยะหนึ่งก็มี หลายระดับ เพราะขาด ธัมมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงไม่รู้ความเป็นจริงว่ามีลาภเพราะผลของบุญมียศก็เพราะผลของบุญมีชื่อเสียงก็เพราะผลของบุญมีความสุขก็เพราะผลของบุญ เสื่อมลาภก็เพราะผลของบาปเสื่อมยศก็เพราะผลของบาปเสียชื่อเสียงถูกใส่ร้ายนินทาไปสีก็เพราะผลของบาปได้ความทุกข์สารพัดทุกข์ก็เพราะเป็นผลของบาปไม่รู้เลย เพราะไม่รู้ความเป็นจริงตรงนี้แหละครับ การดิ้นรนแก้ไขปัญหาเพื่อจะให้ได้มาสมตามความต้องการจึงมีทั้ง ในทางที่ถูกต้องคือสัมมาทิฏฐิ ในทางที่ผิดคือมิจฉาทิฏฐิ แม้ดิ้นรนไปทางที่ต้องก็ยังมีอวิชชาเข้าครอบงำอยู่ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมานั้น สิ่งที่ได้ก็คือขันธ์ห้า ทำบุญก็ยังอยากได้ขันธ์ห้าอยู่ ให้ทานก็ยังอยากได้ขันธ์ห้าอยู่รักษาศีลก็ยังอยากได้ขันธ์ห้าอยู่ทั้งๆที่ไม่อยากได้ความทุกข์แต่อยากได้ขันธ์ห้า ถึงไม่อยากได้ขันธ์ห้าจะไปคูณชาติหน้าขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มากไปกว่านั้นคือหลับขอให้ได้เงินหมื่น โอ้เอาหนัก ตื่นขอให้ได้เงินแสนแม่แกว่งแขวนขอให้ได้เงินล้าน กลับบ้านขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีวันนี้พรุ่งนี้เอาหนักไหมครับ เอาบางคนนี่ ตักข้าวมาหนึ่งทัพพีเนี่ย ขอเท่าไหร่ครับขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอให้ร่ำรวยเกิดชาติหน้าขอให้ยากขอให้จน ยกขันข้าวโอ้พระก็ยืนคอยนะขอจัง ขอจังเลย เออ ขออะไรนะ ขอขันห้า โดยสรุปนะฮะ ขอขันห้าขอให้ได้ขันห้า ขอไปเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ความสุข เออเพราะคิดว่าถ้ามีลาภเราจะได้มีความสุขถ้ามียศก็มีความสุขถ้ามีชื่อเสียงคงจะมีความสุขใช่ไหม หารู้ไหมว่าทั้งลาภทั้งยศทั้งชื่อเสียงนั้น มันเป็นผลของบุญ ไม่ใช่เป็นผลจากการขอ มันเป็นผลของบุญครับ ไม่เป็นผลจากการขอ ฉะนั้นการมีลาภมียศมีชื่อเสียงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะขอ แต่เกิดขึ้นเพราะมีเหตุให้เกิดมันจึงเกิด ขนาดคนเขามีบุญน่ะเขาไม่ได้ขอเลยนะฮะ เผลอไปหลงไปนอนในราชวัง ในในราชอุทยาน เออ เผลอไปนอนราชอุทยาน หลับไปนะฮะ บังเอิญน่ะพระเจ้าแผ่นดินสวรรคต อ่าอำมาตย์ราชมนตรีเขาก็ประชุมกันน่ะ หาใคร ดำรงตำแหน่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้ ก็เลยต้อง แต่งราชรถ นะแต่งราชรถ และเดินตามม้าไป ราชรถไปหยุดที่ตรงไหน นะฮะ ให้ลั่นกองคล้องขึ้น ราชรถมันยังลุยไปในอุทยาน ไปยืนอยู่ที่ บุรุษหนุ่มนอนหลับอยู่ ก็ยังเป็นพระเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินได้การเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจึงไม่ใช่เป็นจากการขอไม่ได้ได้จากการอธิษฐานครับ ได้จากบุญถ้าเราเรียนเราเข้าใจอย่างนี้นะฮะ เราก็จะได้ลดประหยัดไปได้เยอะเลยนะฮะ ประหยัดอะไรรู้ไหมฮะเทียนไม่ต้องจุดบ่อย ธูปไม่ต้องใช้เก้าดอก ไม่ต้องเลย แม้บางคนธูปสามดอกจุดไม่ได้นะครับต้องเก้าดอกนะครับขาดไปดอกเดียวฉุนกึกเลยคนชายปวนเลย มึงไม่ดูไม่แลมันหมดไปเท่าไหร่ถ้ามันไม่มาดูเอาโทษ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังได้องค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณบุญยิ่งเลนจิบศรัทธาของคุณบังอ่อนโพธิศรีปัทมากุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามและศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมด หมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่คุณบุญยิ่งเนนจิบ คุณบังออนโพธิศรีปัทมากุล คุณพัฒนันพ้นภัย คุณสุชาดาโพเงิน และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์